สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำส้มตำอโวคาโดนะคะ มีพริก ก็เหมือนส้มตำทั่วๆไปนะคะ แต่เราจะใส่อโวคาโดเข้าไปค่ะ มีน้ำปลา มีปลาร้า ถั่วลิสงน้ำตาลนะคะ แล้วก็อโวคาโดที่หั่น แล้วก็มีมะนาว
ฮัลโหลครับ
กินมะนาวเสร็จแล้ว เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
ชอบมะนาวเหรอ
ชอบ
โอ้ย เลียด้วย น้องอเล็กชอบมะนาวนะคะ ชอบเปรี้ยว น้องอเล็กจะไม่ใส่พริกนะคะ ใส่ถั่วลงไปก่อนนะคะ ของน้องอเล็กไม่ใส่พริกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่อะโวคาโดลงไปค่ะ เราก็จะใส่อะโวคาโดลงไปนะคะ ใส่ลงไปแล้วเราก็จะทำให้ประมาณ4ชิ้นนะคะอะโวคาโดตัดมาก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป อันนี้ทำให้น้องอเล็กก่อนนะคะ ไม่ใส่ชิลลี่ค่ะ ไม่ใส่พริกแล้วก็ตามด้วยส้มตำนะคะ เนี่ยค่ะ ตามด้วยมะละกอ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ
ผมตัดอะโวคาโดอยู่
แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลา แต่ปลาร้านี่ใส่ไหมอเล็ก ปลาร้าใส่ไหม
ใส่นิดนึงนะ
น้องอเล็กอยากใส่ปลาร้าด้วยค่ะ
ดูผมตัดอะโวคาโด
เราก็จะใส่ฝาแค่ฝาเดียวนะคะ ใส่ปลาร้าด้วย น้องอเล็กบอก แล้วก็ใส่มะนาวนะคะ แล้วเราก็จะคน อเล็กแปลทัพพีมาให้หน่อยเร็ว
ผมไม่รู้ทำไม channel น่ะมันต้องอัปเดตเลย
เดี๋ยวชิมนิดนึงนะคะ
อร่อยไหม
ขาดเปรี้ยวค่ะ ขาดเปรี้ยว
โคตรเปรี้ยวอยู่ใส่อีก บอกว่าโคตรเปรี้ยว
หน้าตานะคะอะโวคาโดค่ะ
ไอ้ก็กินอะโวคาโดอยู่
อ้าว นายกินอะโวคาโด ตกแต่งด้วยอะโวคาโดนิดนึง แล้วก็โรยด้วยถั่วลิสงนะคะ อะโวคาโดเสร็จแล้วนะคะอะโวคาโดส้มตำค่ะเสร็จแล้วน้องอเล็กก็จะเป็นส้มตำอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดส้มตำค่ะ น้องอเล็กจะลองดูนะ
อร่อยมาก
เอาข้าวปุ้นด้วยไหม เอาข้าวปุ้นใส่ไหม เอาข้าวปุ้นน้องอเล็กอยากเอาข้าวปุ้นใส่นะคะโชว์ก่อน
ใส่ อันนี้คือข้าวปุ้น จับเลยเหรอ
กินหมดไหมล่ะ น้องอเล็กเอาข้าวปุ้นกินด้วยนะคะ จะกินหมดเหรออเล็กยาวเยอะ
มีสองอันเนี่ย อร่อยมาก อร่อย
Slowly slowly เขา
อะโวคาโดจากนาเรา อะโวคาโดเราอร่อย
น้องอเล็กบอกว่าอร่อยมากนะคะก็ลองไปทำดูกันนะคะ
ใช่อร่อย
เดี๋ยวคุณแม่จะใส่พริกค่ะอันนี้น้องอเล็กเขาไม่ได้ใส่ แต่เขาชอบมากนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย